สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการภาษาเกมวันละคำ รายการที่จะนำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากเกม วิดีโอนี้ได้นำคำศัพท์มาจากเกม Portal ทู โดยบริษัท Valve Corporation คำศัพท์นี้คือคำว่า suspension
Good morning. You have been in suspension for fifty days. In compliance with state and federal regulations, all testing candidates in the Aperture Science Extended Relaxation Center must be revived periodically for a mandatory physical and mental wellness exercise.
คำนี้มีความหมายหลักอยู่ สอง ความหมายด้วยกันนะครับ ซึ่งมันจะมีความหมายในเชิงเทคนิคอีก แต่อันนั้นช่างมันนะครับ ไกลตัวเกินไป ความหมายหลักอย่างที่หนึ่งก็คือ เป็นการปลดคนออกจากสถานภาพเดิมครับในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ส่วนมากการปลดนี้จะเป็นการลงโทษนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่เสมอไปก็ได้ ตัวอย่างทั่วๆไปที่อาจจะเคยเห็นกันครับก็คือ นักเรียนทำตัวไม่ดี โดนปลดออกจากการเป็นนักเรียนชั่วคราว ก็คือการพักการเรียนนั่นแหละ หนึ่งเดือนอะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าพนักงานในบริษัททำตัวไม่ดี ผิดวินัยก็อาจจะโดนพักงานได้นะครับหรือนักกีฬาในทีมไม่มีน้ำใจนักกีฬานะครับ ไปมีเรื่องกับคนอื่น ผู้จัดการทีมก็ปลดออกจากตำแหน่งชั่วคราว ไปสงบสติอารมณ์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยกลับเข้ามาได้ อันนี้คือการโดนลงโทษต่างๆเนาะ แต่แบบที่ไม่ใช่ลงโทษก็อาจจะมีครับ อย่างที่สองครับก็คือการชะลอผลลัพธ์ของเหตุการณ์หรือชะลอเหตุการณ์บางอย่างให้ช้าลงก่อน เพราะว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับ จนกว่าจะมีการตัดสินใจออกมาเป็นคำขาดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น จะถึงวันปีใหม่แล้วนะครับ สมชายนัดเพื่อนสนิทมาปาร์ตี้ที่บ้าน เฮ้ยพวกนายมาไหมนะครับเพื่อนๆสมชายบอกเฮ้ยอยากไปอยากไป แต่เผอิญมีคนสองคนครับที่บอกว่าเฮ้ยยังไม่ค่อยแน่ใจเลยอาจจะเป็นแบบว่าต้องกลับต่างจังหวัดกับที่บ้านหรือเปล่าทำให้ไม่สามารถมาร่วมงานได้นะครับ เพื่อนๆที่เหลือทั้งหมดก็อ้าวแบบนี้มันก็ไม่สนุกสิรอให้ครบๆดีกว่า งั้นเราก็เลื่อนออกไปก่อนละกัน พักไว้ก่อนละกัน นี่ก็คือการ suspension อย่างหนึ่ง ทีนี้มาดูตัวอย่างในประโยคนะครับเขาบอกว่าเราอยู่ใน suspension มาทั้งหมด ห้าสิบ วันแล้ว และกฎระเบียบข้อบังคับของรัฐก็คือ ผู้ที่เข้าทำการทดลองที่อาศัยอยู่ใน relaxation center เนี่ยจะต้องถูกปลุกขึ้นมาออกกำลังนะครับ ทั้งกำลังกายนะครับ แล้วก็กำลังสมองด้วย นั่นก็คือเราถูกพักงานนั่นเองครับ ซึ่งจะเป็นเพราะว่าเราทำผิดหรือไม่ทำผิดก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องไปทำการทดลองเนาะ มานอนพักในห้องนี้ก่อนนะครับ และในช่วงพักผ่อนอยู่เนี่ย ก็ต้องมีการปลุกขึ้นมาวอร์มร่างกายวอร์มสมองนิดหน่อยด้วยนะครับ โอเคครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ